ตัวยังไง
ทำอะไรทำอะไรจกเหรอจกเหรอ หนูขอกินได้ไหมอ่ะ ดึง
จกอ่ะจกทั้งหมดอ่ะ
กระเป๋าอยู่ไหนรู้หมด <coughs> ต้อง standby เฝือกขายพ่อเอกแล้วไหมคะ <laughs> standby เฝือกขายพ่อใช่ไหมแม่ หมดแล้วหมดแล้วหนมหมดแล้ว ช่วยหมดช่วยหมด เติมช่วย เติมช่วยก่อน อ่ะรู้นะพ่อไปเติมถ้วย
พ่อแล้วกัน
พ่อจะก่อนมาเติมถ้วยก่อน วันนี้มุมกล้องดูผอมมากเห็นไหมกระต่าย เมื่อกี้มาตอนแรกก็แบบเอ้ยดูน้องผอมจังเลยนะคะ
น้องสูงขึ้นหรือเปล่า
แต่เด็กใช่นั่นน่ะสิ เอ้ยได้เชือก นี
พิว่
ชโบชบาดให้ดูเลย
พิว
นี่ เหมียวมาเลย นี่มาให้มีนาเตะเลย เดี๋ยวมีนาโชว์เตะให้ดู โอ้โอ้คัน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 ตา <laughs> นางเกาแบบงวงคันตา เอ็นดูความขนหูขาวๆของลูกสาว แม่นางขนหูขาวจริงด้วย นางมีขนหูขาวด้วย
ช้างหลายเชือกนะขนหูขาว
ป่าแม่เพ่ปอบอกพ่อเติมจ้วยไปแล้ว มาป้อนหนูเลย
ไปค่ะ
หนูมีความสุขนะเวลากินจ้วยอ่ะ อ่ะ
นี่
แมปอีกอ่ะ
หูละหูละ
เดี๋ยวต้องแมปใช่ไหม
ดูแก้วพ่อเอกละพ่อเอกนั่งเดี๋ยวหนูต้องนอนนี่
ใช่ เอามือดูงวงดูงวงพยายาม
ขอจกหน่อย
ขอจับหน่อยขอจกหน่อย
ขอจกหน่อยขอจกหน่อย
ขอจกหน่อยได้ไหม ชอบ
น้องเหมียวคืออะไรเหมียว
เหมียวแบบว่า มาให้กำลังใจเหรอ เหมียวอยู่ตรงนี้มีนา
เหมียวจ้องอะไรอะเหมียว
สงสัยสงสัย <laughs> สงสัยทำอะไรอ่ะจกอะไรกินกล้วยเหรอ กินไหม โอ้ย
เอาพ่อให้เหมียวทำไม
ไว้มาเหมียวเหมียวยังช่วยหนู พ่อเฉย กินไหม
ให้เหมียวทำไมอ่ะก็หนูอ่ะ
โชว์พ่อ เอาช่วยให้มีนาทำไม เอาช่วยให้มีนาทำไมคะ มีนาสูงขึ้นจริงๆค่ะว่าแต่น้ำหนักเท่าไหร่คะพ่อเอก น้องมีนายังไม่ได้ไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ให้แม่เดากันเล่นๆก่อน
ให้แม่เดาแล้วกันว่าน้องอ่ะ รอบนี้โอ๊ยค่ะเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
จะไม่โดนเหมียวนะลูกจะโดนพ่อแทน แม่เดาแล้วกัน เดาแล้วกันว่าน้องจะ
เหมียวจะเข้าไปเอากล้วย
เอาชี้เอาชี้หนูไม่ให้กินหรอกหนูมาให้นี่นี่นี่เจอ
เหมียว
เหมียวนี่ อย่ามาชากับมีนานะ
กาบหมีไปกินไกลๆแหละ
เหมียวแล้วเหมียวก็กินล่ออยู่ตรงนั้นลูก โมโหเหมียวจะกิน ดึงเชือกเล่นเชือกให้ดูเลย เล่นเชือกให้ดูเลยหนูจะเล่นให้ดู แล้วเหมียวก็มากินล่อหน้าล่อตาน้องอะนะ เหมียวเอ้ยมีนาเขาก็รักแค่เอ็ดเวิร์ดตัวเดียวนะจะหาว่าไม่เตือน <laughs> ขาหลังรัวๆเลยแม่เมื่อกี้ เดาว่าไม่ต่ำ850ค่ะโอ้แม่เดาน้ำหนักกันมาละ850พ่อเอกคิดว่าน่าจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ น่าจะประมาณนั้น
7 เพิ่ง7ไม่ใช่เหรอน่าจะ 750นะ
วันนั้นคือ 750หรือ705
705
705
เราขอว่า750นะ
กระต่ายเดาว่า750แม่ พ่อเอกบอกว่าประมาณนั้นก็คือ850เลยเหรอไม่ได้ชั่งน้ำหนักมากี่เดือนแล้วคะ
เดือนเศษๆนะ
เดือนกว่าๆเนาะ
เซ็ตผมให้พ่อหน่อย
โชว์โชว์ โชว์เลียผมให้พ่อเลย ใส่เยลใส่เยล คุณหมอพรุ่งนี้ลุ้นหวยน้ำหนักมีนาค่ะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่แม่อ๋อ
16
พรุ่งนี้วันแห่งความหวัง900โลโห900โลเลยเหรอแม่ เยอะไปไหมคะ <laughs> ซ้อมขาหลังไว้สู้กับป๊อกป๊อกนะ น้องนอนกลางวันหรือยังคะนอนเรียบร้อยแล้วค่ะนอน2รอบพ่อเอกบอกนอน2รอบรอบละ20นาทีหนูก็ว่าไม่น้อยแล้วนะ